สำหรับสถานการณ์น้ำของเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับณวันนี้นะครับ ปกติเนี่ยเราสามารถเก็บกักได้939ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ณวันนี้นะครับเรามีน้ำอยู่129ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของความจุนะครับเราจะอยู่ที่ 13.75% ของความจุนะครับสำหรับน้ำใช้การของเขื่อนแควน้อยนะครับณวันนี้เนี่ยเรามีอยู่แค่86ล้านถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของน้ำใช้การนะครับที่น้ำสามารถเอาไปใช้ได้เนี่ยก็เหลืออยู่แค่9กว่าเปอร์เซ็นต์เขื่อนใหญ่ทุกเขื่อนนะครับในภาคเหนือเนี่ย มีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยมากนะครับ ก็ในปริมาณความจุเนี่ยก็ถือว่า10กว่าเปอร์เซ็นต์ ในของเขื่อนแควน้อยเองนะครับก็จะเห็นว่าณวันนี้เลยนะครับเรามีการลดการระบายลงนะครับ จาก40ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ จนวันที่10มิถุนายนนะครับเราได้ลดการระบายลงจากเขื่อนนะครับเหลือ10ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ทางเขื่อนแควน้อยเองนะครับเรามีการควบคุมประตูทุกบานนะครับแต่ตอนนี้เรายังคาดการณ์ไม่ได้เลยนะครับว่าที่น้อยที่สุดของเขื่อนเลยนะจะวันที่เท่าไหร่แต่จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ของทุกๆปีนะครับในช่วงมิถุนาถึงกรกฎานะครับปีก่อนๆเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก 12% 11-12% แต่ณวันนี้เนี่ยก็ถือว่า น้อยที่สุดที่เรามีการเก็บกักมานะครับก็คาดการเลยนะครับว่า ถ้าฝนยังไม่เติมเต็มเข้ามานะครับจนถึงเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็จะมีน้ำอยู่ประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ 10% 9-10% นะครับณวันนี้เนี่ยเราควบคุมปริมาณน้ำอยู่แล้วนะครับการใช้น้ำเนี่ยเรามีการคำนวณพื้นที่เลยนะครับว่าพื้นที่แควน้อยทั้งหมดนะครับ 155,166 ไร่ณวันนี้เลยนะครับเราทำการเพาะปลูกไปแล้ว 140,000 กว่าไร่ นะครับที่น้ำเอาไปใช้ได้ส่วนพื้นที่ที่ปลูกไปแล้วนะครับทางกรมชลประทานเองนะครับก็พยายามที่จะส่งน้ำเนี่ยให้กับพื้นที่ที่ปลูกไปแล้วนะครับแต่ก็อาจจะไม่เต็มศักยภาพ